ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
เชิญเลยครับเดี๋ยวก็เชิญที่คุณเจ๋งยมฤทธิ์ดูต่อไปเราจะมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับร่วมกันร้องหรือยังไงครับเดี๋ยวเนี่ย
มี
แต่ว่ารดน้ำมีตอนไหนมีร้องเพลงด้วยเดี๋ยวพี่เชิญครับว่าตามนะครับ
ครับ ครับผมมีอยู่นิดหนึ่ง มีพรหลายๆท่านฝากมาก็อวยพรกันหมดแล้วของผมมี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับส่งน้ำพระ
ก็ ไม่มีพรจะอวยในปีใหม่นี้ พรดีๆแย่งกันให้ไม่เหลือหลอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงข้ามปีมีไม่พอ อย่ารบกวนท่านเลยหนอโปรดเห็นใจ ขึ้นปีใหม่ใครก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรไม่ค่อยสำนึกช่วยไม่ไหว ขอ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 อยู่ร่ำไป ท่านไม่รู้จะช่วยใครงานล้นมือ ปีใหม่นี้ช่วยตัวเองลองดูก่อน ถ้าไม่อยากเดือดร้อนอย่าก่อหนี้ อยากจะรวยรู้จักพอรวยทันที อยากเป็นคนอารมณ์ดีต้องปล่อยวาง อยากแข็งแรงกำลังกายก็ต้องออก อยากจะผอม ต้องอ้าปากเอาไว้บ้าง อยากสงบหาให้พบทางสายกลาง อยากจะพบทางสว่างต้องเปิดไฟครับต้องเปิดไฟ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ
ขอให้พ้น คดีวิบัติสุขสู้ต่อไปให้สำเร็จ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  ขอโทษที ขอโทษที
ออกออกหลังแกนนำเลยครับ
พ่อแม่พี่น้อง คนเสื้อแดงที่เคารพครับ เมษาที่แล้ว หนึ่งเมษาปี ห้าสาม เราได้ มีการลด น้ำเหมือนกันแต่น้ำนั้นมันไม่ไม่ใช่น้ำสีขาว เป็นน้ำสีแดงเป็นสีเลือด ซึ่งนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ พร้อมสมุนอมาตย์ ได้ประเคนให้แก่คนเสื้อแดง แต่วันนี้เราได้น้ำบริสุทธิ์ น้ำหอม ได้ดอกไม้ ได้อบอวล แห่งมิตรภาพที่ดี เราได้ต่อสู้ โดยไม่นึกว่าชีวิตตัวเองจะ เป็นอย่างไร ความยากลำบากจะเป็นอย่างไร เราขออย่างเดียวขอให้บ้านเมือง ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้ลูกหลานเราได้อยู่ดีกินดี และ ผมเชื่อมั่นหลายคน อยากได้รับความเป็นธรรม อยากให้อดีตนายกทักษิณเราได้กลับประเทศ เพราะฉะนั้น วันนี้ถึงแม้ว่าความสุขพวกเรา อาจจะไม่ยิ่งใหญ่มาก นัก แต่ผมเชื่อมั่นว่าที่เรามากัน ที่เบเรียน เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของคนเสื้อแดงทั้งประเทศ มาแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของนปช เพราะฉะนั้น ใน ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของคนเสื้อแดง ในฐานะส่วนหนึ่งของผู้ประสานงาน เราไม่ใช่เป็นแกนนำ เราฐานะเป็นผู้ประสานงาน นำเรื่องราวต่างๆนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สู่มวลชนคนเสื้อแดง การต่อสู้การเรียกร้อง ต้องมีระบบ มีแนวทาง เราได้ผู้นำ ซึ่งเป็นหญิงเด่นหญิงแกร่งคืออาจารย์ Krootida Thawon เก่ง เป็นนักวิชาการ เป็นอาจารย์ เป็นผู้รอบรู้ ถึงแม้จะจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ผมเชื่อมั่นว่า วันนี้อาจารย์ธิดาได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบ หลายคนต้องไปทำหน้าที่